เฮ้ยมึงไม่ธรรมดานะเฮ้ยอ๋อนี่ไวนิลสินค้าอ่านี่เสื้อ
คน มีเสื้อ ไซส์เสื้อนี่ไซส์เสื้อมี S M L X L ไซส์อะไร
อ๋อ มีไซส์เสื้อเออ แนะนำก่อนโจก็คือ B-Boy ฉายา B-Boy โปรโจก็ดูรางวัลนะครับรางวัลนี้ได้มาจากไหนอะโจอันนี้อันนี้ใช่ไหมที่เป็นระดับเอเชีย
ไปใช่ไปฝรั่งเศสไง
อ๋อที่แข่งแข่งกับเวียดนามแล้วก็ชนะ
ตัวนี้จะอยู่สามร้อยห้าสิบครับ
เท่าไหร่ฮะ
จริงๆมันขายหกร้อยเก้าสิบ
อ่ะ
เพราะว่าเนื้อผ้าเรา
เนื้อผ้าดีเนื้อผ้าดี
ดีไหม
ดีดีครับดีดีดี
อ่าใช่
พร้อมไหม โอเค เอาไปเลย
สวัสดีครับกลับมาพบกันกับหม่องได Channel นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดธุรกิจเฟี้ยวๆนะครับของน้องคนหนึ่งครับซึ่งอยู่ในออฟฟิศผมเองนะครับก็คือธุรกิจแบรนด์เบรกบีทซึ่งงานทุกชิ้นของน้องที่ทำนะครับเป็น handmade แล้วก็ต้องการคนมาลงทุนวันนี้ก็เลยอยากจะช่วยน้องประชาสัมพันธ์นะครับก็เดี๋ยวนัดกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกับโปรโจนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าที่บ้านฐานการผลิตแบรนด์เบรกบีทเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากเล็กๆเนี่ยเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวกับโจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปที่บ้านนะฮะไปครับผม ของโจน่ากินมาก
เป็นมาม่าครับมาม่าน้ำใส
ได้เยอะนะร้านนี้ได้เยอะราคาถูกได้เยอะคนละครึ่งคนละครึ่งกับพี่
คนละครึ่ง
<laughs> อ่าตอนนี้ก็เข้ามาที่บ้านน้องโจ้แล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหจะเห็นว่ารางวัลเยอะมากแนะนำก่อนโจ้ก็คือ B-Boy ฉายา B-Boy โปรโจก็ดูรางวัลนะครับรางวัลนี้ได้มาจากไหนอะโจ้อันนี้อันนี้ใช่ไหมที่เป็นระดับเอเชีย
ไปใช่ไปฝรั่งเศสไง
อ๋อที่แข่งแข่งกับเวียดนามแล้วก็ชนะ
ที่พี่หม่องไป ให้กำลังใจ
<laughs> อ่าอันนั้นเป็นของ Isuzu
อ่าครับ Battle of the Year เกือบหมดเลย
อ๋อ อ๋อ Battle of the Year เกือบหมดเลยนะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวจะทำอะไรครับเนี่ย
นี่เป็นเย็บพี่พี่หม่องเป็นแบบว่า อ่ากระเป๋าตัวนี้ คอลเลกชันล่าสุด
อ๋อกระเป๋าอันนี้คือคอลเลกชันใหม่ของเบรกบีท
ใช่ครับ ยังไม่เสร็จดี
คืออันนี้คือเย็บเองกับมือเลยครับ
ใช่เย็บเองกับมือ
คือเห็นแบบนี้อาจจะธรรมดานะเดี๋ยว
มันมันปรับทรงได้ ปรับทรงให้แบบว่าเข้าเข้าข้างในได้
อืมก็คือ
จัดทรงได้
จัดทรงได้พูดง่ายๆเลื่อนได้คือเป็นเป็น
แล้วก็ นะครับ
handmade
ใช่ ครับ
one by one กระเป๋าเอ่อ
ก็ไม่ไม่แพงนะพี่หม่อง
เท่าไหร่ครับอย่างนี้ขายขายเท่าไหร่
นี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอืม
อ่ะอันผ้าเหรอเนี่ย
อ๋อผ้าผ้าผ้าโอเค
อ่าผ้าอันนี้เป็นผ้าเช็ดเหงื่อ
ไอ้อย่างผ้าเช็ดเหงื่อที่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้สามร้อยเจ็ดสิบเก้า
สามร้อยเจ็ดสิบเก้าเก้าบาทเอาไปทำบุญเหรอครับ <laughs> อ๋อโอนสิ
แต่คนก็โอนสี่ร้อยเอ้ย อ่าก็ประมาณนั้น
อ๋อตัวนี้กำลังฮิตทำมาทำมาทำมาเยอะไหมอันนี้สี่สิบผืนหมดเลยอ๋อผืนสุดท้ายนี้ผืนที่สี่สิบ
พื้นพื้น ใช่พื้นสุดท้ายก็คือไม่ทำละอันนี้
อืม อ่าส่วนเฮ้ย
เพราะว่า ขาดทุน
คนคนที่ดูไหมคนที่ดูใครที่สนใจมาให้ทุนทำด้วยกันก็ได้นะครับเพราะแบรนด์นี้อาจโตได้ตัวนี้พี่ซื้อละ
ได้ได้อันนี้ ตัวนี้จะอยู่สามร้อยห้าสิบครับ
เท่าไหร่ฮะ
จริงๆมันขายหกร้อยเก้าสิบ
อ่ะ
เพราะว่าเนื้อผ้าเรา
เนื้อผ้าดีเนื้อผ้าดี
ดีไหม
ดีดีครับดีดีดี
อ่าใช่แล้วก็ข้างหลังเป็น
เนื้อผ้าดี
Zulu Nation
ขยายความนิดนึง Zulu Nation ก็คือองค์กรฮิปฮอประดับโลกนะครับ อันนี้อันนี้คืออะไรคือคือคือจะทำให้กูดูเลย
เกอร์ ใช่ทำให้ดู
โอ้โหอ่าลองทำดูสิ
เนี่ย
คือใส่ใจความพรีเมียมว่างั้นเถอะ
ใช่
อืม
สมมติว่า
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละอ่าอันนี้พี่สั่งผ้า
อ่า อ่าแบบว่าใช้กับ
อ่าคือกลิ่นกลิ่นกลิ่นให้มันเป็นกลิ่นแบบถ้าใส่สั่งเบรกบีทต้องได้กลิ่นนี้อ่า
นี้
เออเจ๋งว่ะหอมหอมหอมเจาะเจาะเจาะ
อ่าอันนี้แบบ
ขั้นตอนการเจาะ
ขั้นตอนแบบอ่าครับตรงไหมกลางไหมครับ
ครับอ่า work ว่ะอ่าโอเคไงต่อฮะ
ปึ๊บอ่า ปึ๊บอ่านี่ก็ใส่ไปนี่
แล้วก็ตอก
ปึ๊บต่อ
โอ้อุปกรณ์เยอะว่ะ
อ่า
อันนี้ก็อย่างนี้นั่งทำทุกคืนเลยก็คือเป็นกระบวนการในการผลิตนั่นแหละพูดง่ายๆเป็นโรงงานนั่นแหละแต่ว่าเป็นโรงงานที่แบบเริ่มทำแบบ
ใช่ ใช่เนี่ย
handmade อะไรอย่างนี้ อันนี้จะพาไปไหนครับเนี่ยอ๋อมีแบบไวนิลสินค้าด้วยเฮ้ยมึงไม่ธรรมดานะเฮ้ยอ๋อนี่ไวนิลสินค้าอ่านี่เสื้อ
ใช่ ผม มีเสื้อ ไซส์เสื้อนี่ไซส์เสื้อมี S M L X L ไซส์อะไร
อ๋อมีไซส์ เสื้อเออ ครับ
ดำขาวครับ
อ๋อเฮ้ย
อันนี้เป็นผ้า
นี่เป็นผ้า
ใช่
อ่าโอ้
เป็นผ้า
อ่า
อ่าอันนี้เป็นหมวกหมวกนี่ก็ยังมีอยู่สั่งได้ครับ
นี่เป็นหมวก เฮ้ยมึงเอาจริงๆมึงไม่ธรรมดานะเฮ้ยอ๋อกูว่ามึง
โตแต่มันเริ่มเริ่มจากเล็กๆก่อน
อ๋อเริ่มจากเล็กๆวันนี้ถ้าสมมติว่ามันเป็น story เล็กๆแล้ววันหน้าเนี่ยประสบความสำเร็จพี่พี่ดีใจนะที่พี่ได้มาถ่ายอ่าเบรกบีทสโตร์
อ่าตอนนี้ก็มีสติกเกอร์แจกอยู่
อ๋อมีสติกเกอร์แจกด้วยการตลาดส่วนมากเจาะกลุ่มอะไรอย่างนี้นะนักเต้นฮิปฮอปจักรยานใส่ได้หมดแล้วอย่างนี้มีไปออกงานอะไรไหมฮะไม่ค่อยมีเพราะว่าอ๋อช่วงช่วงนี้เป็นโควิดแต่ถ้ามีก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ ช่วงนี้ไม่ ใช่ ไปออกบูธออกอะไร
โอ้นี่คุกแห่งโจรห้าร้อยเลยฮะเนี่ย
อันนี้โจรห้าสิบนะ
<laughs> อ๋อรางวัลอ่าอ่าอันนี้อะไรอันนี้อยู่ลาวอยู่ลาวอยู่ลาวอันนี้
สุนทรภู่ อยู่ลาว
อาร์ สิบหก
ดี
อ่ะ อาร์ สิบหก ตั้งแต่เฮียหนุ่ยยัง
ใช่
ยังผอมๆเลยนะฮะ อาร์ สิบหก นี่สิบกว่าปีละอ่าส่วนอันนี้เป็น
ครับมันน่า
เกมพันหน้าอันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยออนซอนอ๋อของเด็กของเด็ก
ก็คือปั้นเด็กตอนนั้น
อ๋อปั้นเด็กด้วย
ใช่
อ๋อนี่รางวัลรางวัลโอ้โหเยอะเลยก็คือรางวัลทั้งหมดจะอยู่ที่บ้านโจ้หมดเลย
ใช่ครับของเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะหลายๆคนด้วย
อ๋อ
อ่า
พร้อมไหม โอเคเอาไปเลย
สั่งสั่งสั่งได้ที่ไหน
สั่งได้ที่เพจเบรกบีทสโตร์ครับเบรกบีทสโตร์เลยแล้วก็อ่าอินสตาแกรมเบรกบีท
อ่า เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างโอเคครับขอบคุณครับพี่โจ้ก็วันนี้ขอบคุณน้องโจ้ด้วยนะครับที่เอ่อวันนี้มาเปิดนะครับเขาเรียกว่าธุรกิจเล็กๆนะครับก็จริงๆไม่เล็กนะก็เป็นเป็นแบรนด์เริ่มต้นนะครับซึ่งก็ถ้ามีทุนมากกว่านี้เนี่ยนะครับก็น่าจะได้ไปไกลนะครับใครที่เอ่ออยากจะช่วยสนับสนุนน้องก็สามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าใครจะให้เงินทุนก็ดี
ทำมาเลยครับหนึ่งล้าน
เออถ้าได้ล้านหนึ่งคุณทำจริงปะเออโอเคได้ได้ได้โอเคสุดยอดมากนะครับอ่ะยังไงฝากด้วยครับเป็นวัยรุ่นอีกคนนึงครับที่ผมผมผมคิดว่าศักยภาพเขาเยอะพอนะครับโอเคครับไปเดี๋ยวเรากลับไปทำงานกันครับโจ้
ครับทำทำอ่า